ข้อแนะนำข้อสองนะครับ เขาบอกว่าให้ไปอัปเดตตารางการใช้งานนะครับ แล้วก็ความหนาแน่นนะครับ พวกอะไรอะตารางเมตรต่อคนอะไรพวกนั้นนะครับโดยให้พึ่งพาเนี่ยครับข้อมูลภาคสนามใหม่นะครับ แล้วก็ในการทำวิจัยการสำรวจการใช้อาคารที่เป็นภาคสนามที่เป็น field survey พวกนี้มันก็จะมันก็จะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นตัวกฎหมายหรือว่ามาตรฐานอ่ะมันก็น่าจะปรับปรุงตามนั้นไปเรื่อยๆนะครับเขาก็บอกว่าให้อัปเดตนะครับ ให้ใช้ข้อมูลที่มัน extensive ก็คือข้อมูลที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมานี่นะครับสำหรับอาคารที่ใช้งานอยู่นะครับ existing building ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลที่ได้จาก smart meter นะครับได้จากระบบ building automation นะครับ ก็คือระบบควบคุมอาคารอัตโนมัตินี่เนาะมี smartphone tracking เนี่ยนะครับพวกนี้ก็เอาข้อมูลพวกนี้แหละครับมาอัปเดตนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะบ่งบอกถึงตารางเวลาที่คนมาใช้งานอาคารใช่ไหมครับ พวกนี้มันมีข้อมูลอยู่ก็ดึงข้อมูลพวกนี้ครับออกมาอัปเดตตารางการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้อาคารนะครับ และหรือความหนาแน่นของคนในอาคารเนี่ยก็สามารถอัปเดตได้นะครับ จากข้อมูลเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน paper ของคนนี้นะครับ แอปดีนแล้วก็ O'Brien et al เนี่ยนะครับเขาก็ไปเอาข้อมูลเนี่ยครับ ไปเอาข้อมูลเทอร์โมสตัทจากบ้าน หนึ่งพัน หลังครับ เอามาโชว์ว่า set point นะครับ อุณหภูมิที่เขาตั้งไว้ในบ้านเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พบว่าอุณหภูมิที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันก็พบว่ามันเย็นกว่า เย็นกว่าตั้งหลายองศาเซลเซียสเนี่ย เย็นกว่าสิ่งที่กำหนดไว้ในปัจจุบันนะครับ สิ่งที่กำหนดไว้ในกฎหมายพลังงานของประเทศนะครับ ของแคนาดานะครับไม่แน่ใจว่าเทอร์โมสตัท set point ที่เขาบอกว่ามันตั้งเย็นกว่าที่กฎหมายแคนาดากำหนดไว้เนี่ย มันเป็นเทอร์โมสตัทของการ heating หรือเปล่าเนาะนึกออกไหมเพราะแคนาดามันน่าจะหนาวเนาะอย่างในกฎหมายอาจจะบอกว่าแนะนำว่าให้ตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่แบบสมมติในบ้านอาจจะตั้งยี่สิบองศาอะไรเงี้ยแต่ว่าของจริงนี่ประชาชนเขาอาจจะประหยัดพลังงานนะเขาก็เลยอาจจะตั้งเย็นกว่าตั้งหลายองศาแทนที่จะตั้งยี่สิบองศาเขาอาจจะตั้งแค่สิบแปดอะไรเงี้ยเนาะก็เดาเอานะครับเพียงแต่ว่าในใจความของอันนี้ก็คือเนี่ยเอาข้อมูลหน้างานจริงๆเนี่ยมาอัปเดตตัวมาตรฐานหรือกฎหมายนะครับ